สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เจอกันอีกแล้วกับพี่โรบี้กับช่อง Double God นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีโค้ดไอเทมเป็นโค้ดลูกซองควงนะครับผมเป็นโค้ด เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด มาแจกให้นะครับผม แล้วก็มีบัตรกาลีน่ามาแจกให้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะได้รู้กิจกรรมในการแจกของผมนะครับผม สำหรับใครที่ดูคลิปไม่จบแล้วก็จะไม่รู้นะครับว่าผมแจกตรงไหนบ้างนะครับผม อ่าก่อนที่เราจะมาแจกโค้ดกันเนี่ยผมขอแวะไปดูกิจกรรมกันก่อนนะครับผม อ่ามีรับของฟรีด้วยนะครับผมเป็นสกินปืนนะครับทุกคน เปิดไป กดเปิด ได้ซองนี่เจ็ดวันสามวันโอเคได้อยู่ กดตกลงไป อ่ะเรามากดรับ สุดยอดไปเลยเป็นบัตรสร้างห้องนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้เราจะให้เราแลก ไม่ไม่เป็นไรไม่แลกดีกว่า ไม่จำเป็นเนาะเพราะว่าไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว อ่ะเรามาดูกิจกรรมตรงนี้นะครับ มีแต่กิจกรรมเยอะแยะเลย เพราะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ตรงนี้ก็มีคาตานะเขียวด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผม อ่าคาตานะใหม่นะครับผมสีเขียวนะครับผมมาจาก ดี แท็ก นะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยอย่างแจ่ม มีบัตรม่วงบัตรฟ้าด้วย อ่าสำหรับใครที่ใส่โค้ดไม่เป็นนะเมื่อกี้ลืมบอกให้กดมาตรงที่ประกาศนะครับทุกคน แล้วก็กดมาตรงที่คำว่าแลกโค้ดไอเทมนะตรงนี้มันจะเป็นที่ใส่โค้ดไอเทมนะให้เรากดเข้าไปมันจะมีที่ใส่โค้ดนะครับทุกคน อ่าส่วนโค้ดไอเทมนะเรามาแจกกันเลยนะครับ อ่าสำหรับบัตรกาลิน่าถ้าใครอยากได้นะครับผมก็ ให้ทำตามที่บอกนะครับผม ดูคลิปให้จบกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พร้อม ยู ไอ ดี นะครับผมผมจะทำการสุ่มแล้วเติมเข้า ยู ไอ ดี ให้เลยนะครับทุกคน ถ้าใครไม่ทำตามนี้ก็ไม่ได้นะครับผมบางคนมาคอมเมนต์แล้วไม่กดติดตามไม่ทำตามเนี่ย ผมก็จะไม่แจกให้นะครับผม อ่าโค้ดที่แจกอยู่นี่นะครับผมก็จะเป็นโค้ดอ่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมสามารถใส่ได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับผม ใครที่มาไม่ทันนี่ก็กดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับผมเพราะว่าผมแจกทุกคลิปอยู่แล้วนะครับผมคลิปนี้ไม่ทันคลิปหน้าต้องได้แน่นอนนะครับทุกคนสำหรับใครที่มาช้าแล้วไม่ได้เลยเนี่ยก็ อย่ามาคอมเมนต์ว่าผมนะครับว่า ทำไมใส่ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมเองก็ยังใส่ได้เลย ทำไมทุกคนจะใส่ไม่ได้ เหมือนอ่าโค้ดไอเทมที่สามารถใส่ได้ทุกคนนะผมยังใส่ได้ผมรอเวลาใส่เที่ยงคืนนี่ผมใส่ได้นะครับผม อ่าตัวนี้จะเป็นโค้ดอ่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับที่จะแจกให้เนี่ยนะครับผม ส่วนโค้ดไอเทมสามารถใส่ได้ทุกคนเนี่ยผมจะแจกคลิปหน้านะครับทุกคน ให้กดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับผม เนี่ยครับผมโค้ด เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมสามารถใส่ได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับผม อ่า เรามาดูร้านค้ากันเผื่อมีอะไรบ้าง ผมบอกแล้วนะครับผมผมจะไม่ปักหมุดลงด้านล่างแล้วนะครับผม เพราะว่ามีคนมาแล้วไม่ดูคลิปเลยนะครับผม ไม่มีอะไรเนาะเอ้ยกดรับแล้วไม่รู้นี่ สุดแฟชั่นมาใหม่ โอ้โหมีท่าเต้นด้วยอย่างแจ่มเลย แพ็กเกจนะครับผม สุดตัวผู้หญิงผู้ชายเต็มเลยนะครับผมมาดูตัว ละครนะครับผม
Let me take you on a journey.
มีตัวละครมาใหม่ด้วยนะครับผมเยอะแยะเลย มีหลายรูปแบบให้เราเล่นด้วยนะ
Let me take you on a journey.
ครับทุกคน สามารถเลือกได้ถ้าใครชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับผม เหมือนที่ผมเล่นนี่ตอนนี้ผมจะเล่นโคโนนะครับผมที่เอ่อไอที่ skill ที่กดใช้ได้เนี่ยนะครับผม ก็จะมีโคโนเคลลี่แล้วก็แม็กซินแล้วก็โมโคนะครับผม อ่าที่เอาอ่าแม็กซินมาเนี่ยเพราะว่าผมเวลาผมเล่นคนเดียวเนี่ย ผม ชอบแบบว่าเติมเลือดเร็วๆแล้วก็วิ่งบวกอะไรแบบนี้มันมันเร็วดีนะครับผม เวลาเราเติมเลือดแล้วเราก็จะได้ขีดอ่า เหลืองด้วยนะครับผมเหมือนเรากินเห็ดอะไรแบบนี้แหละเลือดก็ได้เห็ดก็ได้นะครับทุกคน อ่า อ่าสลับโค้ด สามารถใส่ได้ทุกคนเนี่ยนะครับผมผมจะแจกในคลิปถัดไปนะครับทุกคน อ่าก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็ดูคลิปให้จบเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบมาซาก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย